สวัสดีครับทุกท่านครับ ผมจะพาทุกท่านมาที่ อำเภอศรีสมเด็จนะครับ อำเภอศรีสมเด็จจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ มาเริ่มที่ที่ว่าการอำเภอศรีสมเด็จก่อนเลยนะครับ สำหรับที่ว่าการอำเภอศรีสมเด็จ ตั้งอยู่ที่ เลขที่สิบ ตำบลศรีสมเด็จอำเภอศรีสมเด็จจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ รหัสไปรษณีย์สี่ห้าสองหกศูนย์นะครับ นะครับภายในอำเภอศรีสมเด็จนะครับ ภายในเขตที่ว่าการอำเภอนะครับที่ว่าการอำเภอศรีสมเด็จนะครับ ที่ว่าการอำเภอศรีสมเด็จก็จะมี บริเวณกว้างนะครับ ข้างหน้าไปก็จะมี สถานีตำรวจภูธรด้วยนะครับสถานีตำรวจภูธร อำเภอศรีสมเด็จนะครับ จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับก็จะอยู่บริเวณเดียวกันนะครับ สถานีตำรวจภูธรกับที่ว่าการอำเภอนะครับ นะครับเราก็ออกมาตามถนนเส้น หน้าอำเภอนะครับ ก็มุ่งหน้าเข้าไปเพื่อจะไป ชมนะครับชมบรรยากาศของ อำเภอศรีสมเด็จจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ ก่อนอื่นก็ต้องแนะนำก่อนว่า อำเภอศรีสมเด็จนะครับเป็นอำเภอที่ กระจายนะครับเป็นชุมชนที่กระจายนะครับสำหรับ ตัวอำเภอก็กระจายตัวไปนะครับไปตามหมู่บ้านไปตาม หลายๆ พื้นที่แถวๆตำบลนะครับมารวมกันเป็นอำเภอนะครับ หลังจากออกมาจากที่ว่าการอำเภอก็เนี่ยครับก็จะมีทุ่ง นะครับทุ่งนานะครับทุ่งนานะครับ ก็จะมีนานๆก็จะมีหมู่บ้านนะครับก็หลาย ก็มีหมู่บ้านข้างหน้านะครับก็มีหมู่บ้านข้างหน้านะครับ สำหรับที่ตั้งนะครับที่ตั้งและอาณาเขตของอำเภอ ศรีสมเด็จนะครับ อาณาเขตก็ อำเภอศรีสมเด็จตั้งอยู่ทางทิศตะวันตกของจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ มีอาณาเขตติดต่อกับ อำเภอที่อยู่ข้างเคียงกันนะครับอำเภอต่างๆที่อยู่ข้างเคียงกัน ทางต่อไปนี้นะครับ ด้านทิศเหนือก็ติดกับอำเภอเมืองจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับด้านทิศเหนือนะครับ ด้านทิศตะวันออกติดกับอำเภอเมืองร้อยเอ็ด จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ ส่วนทิศใต้ก็ติดกับอำเภอจตุรพักตรพิมานนะครับ อำเภอจตุรพักตรพิมานจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ ทิศใต้นะครับ ส่วนทิศตะวันตกนะครับทิศตะวันตกติดกับอำเภอ วาปีปทุม อำเภอแกดำ อำเภอเมืองมหาสารคามนะครับของจังหวัดมหาสารคามนะครับ อำเภอวาปีปทุมก็จังหวัดมหาสารคาม อำเภอแกดำก็จังหวัดมหาสารคามนะครับ ติดทางทิศตะวันตกนะครับ นะครับเราก็จะสังเกตเห็นชุมชนบ้างนะครับ ชุมชนหมู่บ้านนะครับ ร้านค้านะครับตามไปตามถนน หนทางนะครับ นะครับอำเภอศรีสมเด็จ จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ การแบ่งเขตการปกครองนะครับ การปกครองส่วนภูมิภาคนะครับ อำเภอศรีสมเด็จก็แบ่งเขตการปกครองออก เป็นแปดตำบลนะครับแปดสิบสองหมู่บ้านนะครับ ก็จะมี หนึ่งตำบลโพทองมีเจ็ดหมู่บ้าน สองตำบลศรีสมเด็จมีสิบสามหมู่บ้าน สามตำบลเมืองเปือยมีแปดหมู่บ้าน สี่ตำบลหนองใหญ่มี สิบหมู่บ้าน ห้าตำบลสวนจิกมีสิบสี่หมู่บ้าน หกตำบลโพไสมีสิบหมู่บ้าน เจ็ดตำบลหนองแวงควงมีสิบสองหมู่บ้าน แปดตำบลบ้านบากมีแปดหมู่บ้านนะครับก็รวมแล้วมีแปดตำบลนะครับ มีแปดสิบสองหมู่บ้านนะครับ สำหรับ ตำบลในอำเภอ ศรีสมเด็จนะครับ ส่วนถ้าเราแบ่งการปกครองตามส่วนท้องถิ่นนะครับ การปกครองส่วนท้องถิ่นนะครับ ก็จะมีแปดแห่งนะครับ เนี่ยเราก็กำลังมุ่งหน้าไป ทางจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับไปทาง ถนนเชื่อมต่อระหว่างจังหวัดร้อยเอ็ดกับอำเภอวาปีปทุมนะครับอยู่ข้างหน้านะครับเราก็จะออกถนนเส้นหลักนะครับตรงนี้ก็ถนน เลี้ยวเข้ามาอำเภอนะครับข้างหน้าก็จะเป็นถนนเส้นหลัก สายร้อยเอ็ด วาปีปทุมนะครับ สำหรับการปกครองส่วนท้องถิ่นนะครับ ท้องที่อำเภอศรีสมเด็จก็ประกอบไปด้วย องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นแปดแห่งนะครับก็มีหนึ่งเทศบาลตำบลศรีสมเด็จนะครับ สองเทศบาลตำบลโพทองนะครับ สามเทศบาลตำบล บ้านบาก สี่องค์การบริหารส่วนตำบลเมืองเปลือย ห้าองค์การบริหารส่วนตำบลหนองใหญ่ หกองค์การบริหารส่วนตำบล สวนจิก เจ็ดองค์การบริหารส่วนตำบลโพไส แปดองค์การบริหารส่วนตำบลหนองแวงควงนะครับเนี่ยครับคือท้องที่อำเภอศรีสมเด็จนะครับก็จะประกอบด้วยองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะครับมีแปดแห่งนะครับนะครับ ถนนหนทางก็ถือว่าใช้ได้นะครับรถไม่ค่อยสวนเท่าไหร่นะครับข้างหน้าก็จะเป็น ทางแยกนะครับทางแยกไปถ้าไปด้านซ้ายก็ไปจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับไปด้านขวาก็จะไปอำเภอวาปีปทุมนะครับ ถนนที่เราอยู่ก็คือทางเลี้ยวเข้ามา อำเภอศรีสมเด็จนะครับอำเภอศรีสมเด็จนะครับแล้วก็มุ่งไปข้างหน้านะครับออกจากอำเภอศรีสมเด็จก็จะไป เข้าไปจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับต้องผ่านตรงนี้นะครับ นะครับ นะครับบรรยากาศนะครับก็จะมีต้นไม้สีเขียวนะครับ ร่มรื่นนะครับ กับท้องนานะครับกำลังต้นข้าวก็กำลังเขียวนะครับ อาชีพหลักของชาวอำเภอศรีสมเด็จนะครับ ส่วนใหญ่ก็จะทำนานะครับ ราษฎรส่วนใหญ่ก็ ทำนาปลูกข้าวนั่นแหละครับ นอกนอกจากนั้นแล้วก็จะเลี้ยงสัตว์นะครับ เลี้ยงสัตว์นะครับ เลี้ยงวัว เลี้ยงปศุสัตว์อย่างนี้นะครับ ส่วนใหญ่ก็ทำนานะครับ ช่วงนี้ก็ข้าวกำลังเขียวนะครับ ครับ ประวัติอำเภอศรีสมเด็จนะครับ อำเภอศรีสมเด็จเดิมตั้งอยู่ในเขตการปกครองของตำบลขอนแก่น และตำบลปอพาน อำเภอเมืองจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ มีประวัติความเป็นมานะครับ คือปีพศสองพันห้าร้อยเจ็ด ก็ได้มีการจัดตั้งตำบลโพทอง แยกจากตำบลขอนแก่น จนกระทั่งปีพศสองพันห้าร้อยสิบแปด นะครับ จึงได้ตั้งตำบล ศรีสมเด็จ แยกออกจากตำบลโพทองนะครับ ต่อมากำนันผู้ใหญ่บ้านสมัยนั้นนะครับ ได้ร่วมกันเสนอแนวความคิดในการจัดตั้งกิ่งอำเภอนะครับ โดยมีตำบลร่วมก่อตั้งครั้งแรก ห้า ตำบลนะครับ ก็จะมี ตำบลศรีสมเด็จ ตำบลโพทอง ตำบลสวนจิก ตำบลเมืองเปือย ตำบลหนองใหญ่นะครับ และก็ได้กราบนมัสการ ความเห็นชอบ จากและเมตตาจากพระ ราชสังวรนะครับ พระราชสังวรอุดมนะครับ หรือว่าหลวงปู่ศรีมหาวีโรนะครับ เจ้าอาวาสวัด ประชาคม วนารามนะครับ หรือว่าวัดป่ากุงนะครับ หลวงปู่ศรีนะครับ พระเถระผู้ซึ่งเป็นที่เคารพบูชาของศิษยานุศิษย์ทั่วประเทศนะครับ พิจารณานะครับ ซึ่งท่านก็ทรงเมตตาเห็นด้วยกับแนวความคิดอันนี้นะครับ คำว่าศรีสมเด็จนะครับคำว่าศรีสมเด็จใช้นาม อำเภอศรีสมเด็จนะครับ ตามชื่อตำบลศรีสมเด็จ เดิมซึ่งเป็นที่ตั้งกิ่งอำเภอในปัจจุบันนะครับ คำว่าศรีก็หมายถึง หลวงปู่ศรีนะครับคำว่าสมเด็จก็หมายถึงสมเด็จมหาวีระวงศ์นะครับ วัดมหาธาตุเขตบางเขนกรุงเทพมหานครนะครับ ซึ่งเคยเสด็จมาวางศิลา วางศิลาฤกษ์นะครับศาลา วีระธรรมสภาวัดป่ากุง สถานีอนามัยศรีสมเด็จ และโรงเรียนศรีสมเด็จนะครับ เมื่อวันที่ สิบ มีนาคม พศสองพันห้าร้อยสิบสอง นะครับ ด้วยเหตุปัจจัยและอำนาจบารมีดังกล่าวนะครับ กระทรวง มหาดไทยนะครับ จึงได้อนุมัติและประกาศตั้งอำเภอศรีสมเด็จในวันที่ หนึ่ง เมษายน พศสองพันห้าร้อยสามสิบ นะครับ ต่อมาในปี พศสองพันห้าร้อยสามสิบสอง นะครับ ได้มีการจัดตั้งตำบลเพิ่มอีกสองตำบล ก็คือตำบลหนองแวงควง แยกออกจากตำบลโพทอง และตำบลโพไสนะครับ แยกจากตำบลศรีสมเด็จเมื่อวันที่สามมิถุนายนพศสองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ดนะครับ ได้มีพระราชกฤษฎีกาประกาศในราชกิจจานุเบกษายกฐานะกิ่งอำเภอศรีสมเด็จตั้งเป็นอำเภอ ศรีสมเด็จนะครับโดยมีผลตั้งแต่วันที่สี่กรกฎาคมพศสองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ดเป็นต้นไปนะครับ สรุปก็คือการตั้งกิ่งอำเภอการตั้งอำเภอนะครับวันที่หนึ่งเมษายนพศสองพันห้าร้อยสามสิบนะครับ ยกฐานะเป็นกิ่งอำเภอนะครับ นะครับปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบนะครับวันที่หนึ่งเมษายนพศสองพันห้าร้อยสามสิบ ยกฐานะเป็นกิ่งอำเภอนะครับ และพศสองพัน ห้าร้อยสามสิบเจ็ดนะครับยกฐานะเป็นอำเภอนะครับโดยมีผลบังคับ ตั้งแต่วันที่สี่กรกฎาคมเป็นต้นไปนะครับเป็นอำเภอนะครับตั้งแต่ปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ดนะครับ การเดินทางนะครับการเดินทางมาอำเภอศรีสมเด็จนะครับ สำหรับการเดินทางเข้าสู่ตำบลศรีสมเด็จสะดวกมากเป็นถนนลาดยางนะครับตลอด ถนนนะครับตลอดสายนะครับ ทางแยกจากสายร้อยเอ็ด ถึงอำเภอวาปีนะครับถนนสายร้อยเอ็ดวาปีถึงวัดป่ากุงนะครับหรือหลวงปู่ศรีแปดกิโลเมตรนะครับจากถนนแยกมานะครับถึงวัดป่ากุงแปดกิโลเมตรนะครับ ทางแยกถนนสายร้อยเอ็ดมหาสารคามนะครับตรงค่ายทหารนะครับ ค่ายรอพันหกนะครับถึงตำบลศรีสมเด็จ ระยะทางสิบเอ็ดกิโลเมตรนะครับ ได้จากปากทางแยกถนนร้อยเอ็ด วาปีนะครับถนนร้อยเอ็ดสายวาปีนะครับจุดบ้านหนองแวงควงนะครับถึงตำบลศรีสมเด็จก็แปดกิโลเมตรนะครับ นะครับการเดินทางก็ถือว่าสะดวกนะครับเข้าได้หลายทางนะครับจะเข้ามาทางอำเภอ จากมหาสารคามไปร้อยเอ็ดก็แยกตรงค่ายทหารนะครับ เนี่ยครับเส้นที่เราจะไปนะครับก็จะเป็นเส้นทางที่ซ้ายก็จะไปร้อยเอ็ดนะครับขวาก็จะไปอำเภอวาปีปทุมนะครับเราก็จะไปเนี่ยครับมุ่งหน้าไป ที่ทางจังหวัดร้อยเอ็ดนะ นะครับถนนเส้นหลักนะครับสายร้อยเอ็ด วาปีปทุมนะครับ แล้วก็เอารูปที่ว่าการอำเภอให้ดูอีกครั้งนะครับ ก็ขอขอบคุณนะครับสำหรับท่านที่ติดตามรับชมนะครับ สวัสดีครับ